เคยเห็นบ่พี่น้อง เคยเห็นบ่นี่
กล้วยอะไรจ๊ะ
กล้วยมีในนี่ <laughs> กล้วยมีใน กล้วยมีเม็ด
กล้วยมีเมล็ด
<coughs> เนี่ย มันเป็นลูกแบบนี้เด้อ เป็นลูกเหลี่ยมๆ แบบนี้แหละ มันกล้วยตัวนี้คือกล้วยอีหยังคือมีเม็ดคักแท้ โอ้ย บ่เคยพ้อเคยเห็น มึงดู เพิ่นว่าเพิ่นสิปอกฝานตากแห้ง กินกับน้ำร้อน แก้กรดไหลย้อนว่าซั่น บาดนี้มาเจอเอากล้วยมาบัด อ้าว อีหยังจั่งไปมีเม็ดกระดอกกระเดี้ย กล้วยอีหยัง พี่น้องบอกข่อยแหน่ ข่อยคือบ่เคยเห็น เคยเห็นอยู่ กล้วยอันมีเม็ดนั่นน่ะ ก็เห็นอยู่ ปกติอยู่ อันนี้มันเกินไปเด้นี่ มึงดู <laughs> กล้วยอะไร กล้วยตานีเหรอ ปลายหวีเหี่ยว หิ้วหวีไปหิ้วหวีมา <laughs> โอ้ย บ่เคยพ้อ นี่แหล้วหน่วยมัน ลืมถ่ายตอนที่ว่าเพิ่นบ่ทันได้แกะหน่วยมันนี่ มึงดู เพิ่นเอาอันเปลือกออก เพิ่นก็ฝาน อันนี้เพิ่นจะเอาไปตาก กล้วยอีหยัง พี่น้องบอกข่อยแหน่ เอ้ย ในกล้วย บ่เคยพ้อเคยเห็น เคยเห็นบ่พี่น้อง ยายกานก็หัวแต่เห็น เคยเห็นอยู่ กล้วยแบบมีเม็ดก็ได้
ตากเป็นเดือนพุ้นละมั้งสิได้กินเนี่ย
ก็บ่เคยเห็นว่ามีเม็ดหลายปานนี้ มึงดู ปานบักยอเอาโลดเว้ย
แม่นอีหลีอะเนาะ
เออ บักยอก็เห็นแต่ในบักยอเท่านั้นแหละจังซี่เนาะ โอ้ย
คันแก่นี่ปาดบ่ได้เด้ ดู
อันสุกมาสิกินจั่งใดล่ะพี่น้อง มันเป็นกล้วยอีหยังนี่ โอ้ยเนาะ เออ บ่เคยเห็นเด้อพี่น้องเอ้ย กล้วยแปลกๆ จังซี่ แปลกประหลาด เอามาให้หมู่เบิ่ง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ละจ้า กล้วยหยังก็คอมเมนต์มาให้ฟังนี่เด้อ กล้วยอิหยังจั่งไปในหลายกะด้อกะเดี้ย มีบ่ ผู้ใดมีแบบนี้ คอมเมนต์มาบอกนี่เด้อ ก็สิบ่ได้แปลก ข้อยเห็นแล้วเด้นี่มันแปลกโพด <laughs> แฮ่งเฒ่าอยู่โดนตัวใดแฮ่งเห็นโดน แฮ่งเห็นหลายอย่าง <laughs> จ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ละจ้า สวัสดีจ้า